อ่าครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำปัญหาเกี่ยวกับ เวลาที่เรา ดาวน์โหลดภาพมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็น icon เป็นนามสกุลครับ แต่ว่าไม่ขึ้นภาพนะประมาณนี้นะประมาณนี้ picture นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับ คราวนี้นะครับวิธีแก้นะครับ มันก็ไม่ยากนะ มัน อาจจะใช้ได้ทั้ง Win เจ็ดทั้งก็แล้วก็ทั้ง Win สิบ นะครับ อันนี้ก็ ลองมาทำดู ในส่วนของคนที่ว่าเคยทำหน้าต่างแบบ ให้มันแบบเขาเรียก ให้มันให้แรมมันกินให้ให้ใช้พื้นที่แรมให้น้อยที่สุดนะนะนะครับหรือว่าให้แรมมันทำงานน้อยที่สุดเนี่ยนะ ส่วนมากแล้วนะคือจะปิดหมดนะครับนะครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ คราวนี้ถ้าเราต้องการให้แรมมันแบบว่า ทำงานได้เหมือนเดิม คือให้มันไม่กิน มันไม่กินแรมมากในการทำงานของแรมมาก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์มากเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเปิดเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับอ่าคราวนี้มาทำกันดู อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ปิดนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่นี่ปุ่ม Start นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ใช่ไหมให้เราพิมพ์คำว่าอ่า System นะครับ พิมพ์เลยนะครับ อ่าพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกตัวนี้เห็นไหมครับ System ตัวนี้นะครับ ก็จะมาตัวนี้อ่าอันนี้ก็จะขยายใหญ่นะ Advanced System Setting เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะ ตัวนี้ครับ Performance นะครับ Setting นะ คลิกตัวนี้นะครับ คราวนี้เราจะเห็นตัวนี้ นี่นะว่า Show นะครับ Show อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ชน โชว์ show panel อะไรเนี่ยนะครับ of icon เนี่ยนะครับ ติ๊กตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ว่าให้คอมมันแบบว่าเหมือนเดิมนะ คือไม่หน่วงมากนะครับ อ่ะตอนนี้มาเปิดตัวนี้ My Computer นะครับ มาเปิดคำว่า Picture เห็นไหมครับ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมครับ ครับก็ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ว่านำมาฝากกันสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ รูปแบบของ icon ที่มันขึ้นมาแล้วมัน มีปัญหาคือมันไม่เป็นภาพนะแต่ว่ามันจะเป็นนามสกุลแทนนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ